ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวรถนะครับ Toyota Vigo Champ 2.5e ปี 2012 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 379,000 บาทครับมีทั้งสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถภายในภายนอกแต่ละคันกันเลยครับผม นะครับอันนี้เป็น Toyota Vigo Champ 2.5e เครื่องยนต์ 2,500 cc เป็นตัว E นะครับ ปี 2012 นะครับ เป็นภายนอกเป็นสีขาวนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ของทางบริษัทเพชรยนต์ของเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ขับฟรี 120 วันนะครับ ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะครับ รถเป็นรถเดิมๆนะครับ รถไม่มีการชนนะครับ เล่มไม่ชำรุดสูญหาย รถไม่มีการพลิกคว่ำนะครับ ภายนอกสีขาวนะครับ มาพร้อมกับไฟ ฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับ พร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ แล้วก็มากับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ กระจกมองข้างเป็นครอบโครเมียมนะครับ แล้วก็เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันครับ สำหรับภายในตัวรถครับผม ภายในตัวรถถ้าเป็นตามสเปคจากโรงงานตัว E จะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่นะครับแต่นี้เราหุ้มเป็นหนังให้เลยนะครับ เป็นหนังสีครีม ใหม่ๆเลยครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ก็ ครับคอนโซลหน้าจะเป็นสีเทา ตัดกับสีครีมนะครับ สภาพสวยๆเลย ไม่มีชำรุดหรือไม่มีช้ำเลยนะครับ มาพร้อมกับวิทยุ สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ใส่แผ่น CD DVD ได้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบแมนนวลนะครับ ปรับด้วยการใช้มือหมุนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ ครับเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับสำหรับ Toyota เครื่อง 2,500 cc ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ เบาะนั่งคนหลังนะครับ หรือว่าประตูหลังนะครับ เป็นรถ 4 ประตูนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เราหุ้มเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ภายในกว้างขวางครับผม นั่งกันได้ 5 คนสบายๆเลยครับผม ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดแล้วก็ใหม่มากครับสำหรับ Toyota Vigo Champ รุ่นนี้นะครับ ที่เราจัดโปรโมชั่นพิเศษณตอนนี้นะครับ นะครับในส่วนของกระบะไลเนอร์ด้านหลังนะครับ เราปูให้ใหม่เลยนะครับ ไม่มีรอยเจาะ การติดโครงเหล็กหรือว่าอะไรเลยนะครับ สภาพใหม่ๆเลย เป็นของแม็ก ไลเนอร์นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นเครื่อง 2.5e นะครับ Vigo Champ นี่ครับ รถไม่เคยบรรทุกของหนักนะครับ <coughs> ดูจากกระบะไลเนอร์ด้านหลัง จะไม่ค่อยมีรอยชำรุดอะไรเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เรามีสีขาว สีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ <coughs> ติดต่อสอบถามมาผมได้เลยนะครับสตาร์ทเพชรยนต์ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ 0888856453 นะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษ ขับรถ ฟรี 120 วันนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนนะครับ อันนี้เป็นคันสีดำนะครับ สภาพเป็นเบาะหนังด้านในเหมือนกันหมดเลย สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ ปี 2012 ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบสีดำ ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวผมจะพาชมห้องเครื่องตัวรถกันนะครับ อันนี้เป็นห้องภายในห้องเครื่องของ Toyota Vigo Champ 2.5e 4 ประตูปี 2012 นะครับ ภายในห้องเครื่องสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเล่มสูญหายชำรุดนะครับ สภาพใหม่ๆ ทุกคันครับการันตีครับของบริษัทเพชรยนต์ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ จะเป็นสีขาวสีดำหรือสีบรอนซ์เงินเราก็มีครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี 120 วัน ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะครับ สวยๆ ทุกคันครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรติดต่อไว้อีกทีหนึ่งนะครับ 0888856453 ติดต่อหาสตาร์ทเพชรยนต์ได้เลยครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ